สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเริ่มแรกนะครับก็เป็นข่าวร้อนแรงนะครับผมที่สื่ออย่างทาง เอ เอฟ ซี Bell นะครับผมสื่อวงในของทางอาร์เซนอลออกมาเปิดเผยรายละเอียดดีลของทางเจมี่สันนะครับว่าอาร์เซนอลได้มีการติดต่อสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นครับก็เป็นการพูดถึงข่าวเกี่ยวกับนักเตะในตำแหน่งที่อาร์เซนอลมองว่าอยากจะดึงมาทดแทนการขาดหายไปของทางกรานิต ชาก้าหากนักเตะย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ครับ มีทางโลคาเตลลี่แล้วก็ตัวละครใหม่จากสโมสรลียงด้วยครับผม ฟังกันจบแล้วท่านเพื่อนจะชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับก็เป็นข่าวของทาง เอ เอฟ ซี Bell นะครับผมสื่อวงในที่เคยสร้างเสียงฮือฮาครับผมในดีลของทางโทมัสปาเตเป็นสื่อเจ้าแรกๆทาง ทวิตเตอร์ นะครับที่บอกว่าอาร์เซนอลจะคว้าตัวโทมัสปาเตแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมและในดีลของทางเจมส์ แมดดิสันนั้นเขาก็เป็นเจ้าแรกนะครับผมที่มีการรายงานว่าอาร์เซนอลอยากจะได้ตัวเจมส์ แมดดิสันมาร่วมทีมจริงๆล่าสุดนะครับข้อมูลจาก เอ เอฟ ซี Bell ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ครับตัวแทนของอาร์เซนอลได้มีการเริ่มพูดคุยกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในเบื้องต้นในดีลของการดึงเจมส์ แมดดิสันเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายในสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับนั้นก็มองว่าเจมส์ แมดดิสันนั้นเป็นนักเตะที่สำคัญภายในทีมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขานั้นจะเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ถ้าข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาซื้อตัวเขาเหมาะสมทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็พร้อมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปอาร์เซนอลนะครับมีความสนใจจริงจังในการดึงเจมส์ แมดดิสันแต่ก็ยังคงห่างไกลกับข้อบรรลุการตกลงคว้าตัวครับผมเพราะอย่างเราทราบกันดีครับผมเลสเตอร์ซิตี้นั้นตั้งค่าตัวนักเตะไว้แพงมากๆนะครับผมสื่อก็มีการประเมินไว้ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์สาเหตุที่ค่าตัวนักเตะแพงครับผม เอ เอฟ ซี Bell ออกมาเปิดเผยว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นต้องมีการแบ่งรายได้จากการขายนักเตะ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ต้นสังกัดเก่าของทางเจมส์ แมดดิสันนั่นก็คือสโมสรนอริชซิตี้ทำให้ค่าตัวนั้นต้องบวกเพิ่มขึ้นไปอีกครับอาร์เซนอลนะครับจะมีการพูดคุยแล้วก็เจรจาประนีประนอมนะครับผมจะไม่บ้าเลือดทุ่มซื้อนักเตะในจำนวนที่เลสเตอร์ตั้งไว้แต่หากทางเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าจะปล่อยในราคาสูงนะครับอาร์เซนอลก็จะหันกลับไปล่าตัวมาร์ติน โอเดการ์ดนะครับผมที่เป็นเป้าหมายเบอร์สองของอาร์เซนอลณขณะนี้ทีนี้ครับเขาก็มีการเปิดเผยว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็อยากได้เจมส์ แมดดิสันจริงๆแต่ก็ไม่พร้อมทุ่มเงินมากมายมหาศาลขนาดนั้นเพราะยังมองว่าเงินในตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลนั้นมีจำกัดนะครับถ้าไปทุ่มซื้อเจมส์ แมดดิสันคนเดียวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อดีลในการดึงนักเตะในตำแหน่งอื่นๆเข้ามาร่วมทีมครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับผมสำหรับดีลในการดึงตัวเจมส์ แมดดิสัน แต่โอกาสความเป็นไปได้ผมก็มองว่าค่อนข้างน้อยนะครับเพราะอย่าลืมนะครับเจมส์แมดดิสันเนี่ยค่าตัวสูงมากๆไม่รู้ว่าอาร์เซนอลถ้าทุ่มซื้อเจมส์แมดดิสันเนี่ยในดีลอื่นๆที่อาร์เซนอลจะทำในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้จะมีผลกระทบแน่นอนครับก็ติดตามดูให้ดีครับจับตาดูยาวๆครับผมสำหรับสถานการณ์ของทางเจมส์แมดดิสันทีนี้ครับพอจบข่าวของเจมส์แมดดิสันครับผมมาดูข่าวของมาร์ตินโอเดนการ์ดกันบ้างครับนักเตะคนหนึ่งที่อาร์เซนอลอยากจะได้ตัวเหมือนกันล่าสุดนะครับสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น ออกมาเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดนั้นก็มองตัวโอเดนการ์ดเป็นนักผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมอยากจะเก็บนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปเพื่อใช้งานนะฮะแต่ก็มีการเปิดประตูขายโอเดนการ์ดอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็มีการตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรก็ไม่รู้อาร์เซนอลจะเลือกใครนะครับผมตอนนี้ระหว่างเจมส์แมดดิสันเจ็ดสิบล้านปอนด์กับมาร์ตินโอเดนการ์ดประมาณห้าสิบล้านปอนด์เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้อยากจะได้ใครมาร่วมทีมก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับแต่ในดีลของโอเดนการ์ดครับผมมีความซับซ้อนผมก็มองว่าถ้านักเตะไม่ขอย้ายทีมโอกาสที่เรอัลมาดริดจะปล่อยตัวโอเดนการ์ดนั้นน่าจะยากเหมือนกันครับติดตามกันดูกันต่อไปครับผมสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมครับ จบจากข่าวมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมครับผมมาดูข่าว นักเตะที่อาร์เซนอลอยากจะดึงมาทดแทนตำแหน่งที่ขาดหายไปของทางกรานิต ชาก้ากันบ้างครับล่าสุดนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของทางคานาวารีนะครับผม ซี อี โอ ของสโมสรซาซูโอโนที่มีการพูดคุยกับสื่ออย่างทาง Sky Sports เกี่ยวกับดีลของทางโลคาเตลลี่ครับว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นการติดต่อไปกับยูเวนตุสโดยตรงเรื่องเกี่ยวกับโลคาเตลลี่นักเตะอยากย้ายไปอยู่กับยูเว่ เราก็ happy นะที่จะขายเขากับยูเว่แต่พวกเขาก็ต้องจ่ายเงินค่าตัวที่เหมาะสม อาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแต่ก็มีอีกหนึ่งทีมตัวละครใหม่ที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วโลคาเตลลี่นั้นจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะย้ายทีมหรือไม่หากเขาไม่ย้ายทีมก็ต้องอยู่กับทีมต่อไปเพราะพวกเราเนี่ยจะไม่ขายนักเตะคนสำคัญหลังวันที่แปดสิงหาคมก็เข้าใจดีนะครับผมเพราะถ้าปล่อยนักเตะเลทไปเนี่ยการจะไปหาตัวแทนโลคาเตลลี่ของสโมสรซาโนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากครับเพราะตลาดซื้อขายนักเตะนั้นใกล้จะปิดตัวลงแล้วประมาณสามสิบเอ็ดสิงหาคมการจะเอานักเตะใหม่เข้ามาปรับปรุงทีมเนี่ยมันน่าจะช้าเกินไปนะครับก็ต้องวัดใจนะครับผมว่าอาร์เซนอลจะดึงโลคาเตลลี่หรือเปล่าแต่ในความคิดส่วนตัวผมก็มองว่าถ้านักเตะไม่อยากมาก็เราก็ถอนสมอดีกว่าครับไปมองหานักเตะคนอื่นดีกว่าทีนี้ครับมันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายใหม่นะครับผมที่อาร์เซนอลก็มองว่าถ้าไม่ได้โลคาเตลลี่นั้นเอาคนนี้ก็ได้นะครับผมล่าสุดนะครับการรายงานข่าวจากทาง โก ดอท คอม ออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับให้ความสนใจที่ดึงตัวกิมาเลสนักเตะกองกลางจากสโมสรลียงเข้ามาร่วมทีมซึ่งก็มีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นว่าอาร์เซนอลนั้นได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางลียงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าขอดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมได้หรือเปล่าทางสโมสรลียงก็ไม่อยากขายนักเตะคนสำคัญรายนี้ออกจากทีมไป แต่แล้วก็ตามนะผมด้วยพิษเศรษฐกิจผลกระทบทางด้าน Corona แล้วก็การที่ทางลียงไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยทำให้สโมสรลียงนั้นก็คิดที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเหมือนกันนะครับผมค่าตัวที่สื่อมีการตั้งไว้นะครับผมนักเตะอย่างทางบรูโน่กิวาเลสเนี่ยน่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ Arsenal สู้ได้จ่ายได้นะครับผมผมมองว่าเอาตัวนี้ก็ได้นะฮะฟอร์มดีเหมือนกันครับผมสำหรับทางบรูโน่กิวาเลส เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้อยากจะได้ทางบรูโน่กิวาเลสหรือเปล่าหรืออยากได้รูเบนเนเวสแต่ตอนนี้ข่าวล่าสุดของทางรูเบนเนเวสก็บอกว่านักเตะนั้นอยากจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า Arsenal ครับก็ตลาดซื้อขายนักเตะของ Arsenal ตอนนี้วุ่นวายสับสนเหลือเกินครับมีหลายจุดหลายตำแหน่งที่ต้องปรับปรุง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับผมเหลือเพียงแค่สี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงครับ จบจากข่าวของบรูโน่กิวาเลสนะครับผมมาดูข่าวนักเตะคนอื่นกันบ้างครับล่าสุดนะครับขาออกตอนนี้ก็คือเทพโจครับสื่ออย่างทาง The Athletic ยู เค ออกมาเปิดเผยว่า Arsenal นะครับพร้อมที่จะปล่อยตัวเทพโจวิลล็อกออกจากทีมไปซึ่งก็มีการตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ประมาณยี่สิบล้านปอนด์ทีมไหนพร้อมจ่าย Arsenal ก็พร้อมขายครับตอนนี้ก็มีเพียงแค่สโมสรนิวคาสเซิลครับผมที่เป็นทีมใน Premierleague อยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแบบจริงๆจังๆทางสตีฟ บรูซนะครับผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลก็ออกมาพูดหลายครั้งให้สัมภาษณ์หลายครั้งครับว่าอยากจะได้โจวิลล็อกกลับมาร่วมทีมนะในฤดูกาลหน้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าเงินจำนวนยี่สิบล้านปอนด์นั้นนิวคาสเซิลจะพร้อมจ่ายหรือเปล่านะครับจับตาดูให้ดีครับสถานการณ์ของโจวิลล็อกนั้นก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับผมจบจากข่าวของโจวิลล็อกนะครับผมมาดูข่าว gossip กันบ้างครับล่าสุดนะครับเดอะซันนะครับออกมาเปิดเผยว่าเชลซีนั้นอาจจะมีการลดค่าตัวแทมมี่ อับราฮัมลงอีกห้าล้านปอนด์จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์ลดอีกห้าล้านปอนด์ก็จะเหลือประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์เพื่อให้ง่ายต่อการขายนักเตะไปในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้สามสิบห้าล้านปอนด์ก็เป็นตัวเลขที่จับต้องได้นะครับผมมองว่าถ้าในกรณีที่ Arsenal จะปล่อยตัวอเล็กซองลาเซตหรือแม้กระทั่งเอ็ดดี้ทีออกจากทีมไปเนี่ยเงินที่ได้จากการขายนักเตะเนี่ยบวกอีกนิดหน่อยก็จะดึงตัวแทมมี่ อับราฮัมเข้ามาร่วมทีมได้นะครับก็ดูกันต่อไปครับสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะของ Arsenal ยังคงคุกรุ่นอยู่ครับผมและทั้งหมดที่ก็เป็นข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ไปด้วยกันครับ